คำว่าคนที่เหมาะสมกับเราหรือช่วงเวลาที่เหมาะกับเราใช่ไหมคะนี่จะมองว่ามันคือศีลเสมอกัน การที่เราเจอคนคนหนึ่งแล้วได้มาใช้ ชีวิตหรือใช้เวลาร่วมกันช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วสักพักก็ต้องแยกจากกัน แล้วเราก็ไปเจอคนใหม่ มันก็คล้ายกับว่าเราก็ค่อยเหมือนไต่ระดับคนที่มีศีลเสมอกัน ค่อยๆเจอกันไปเรื่อยๆ คนนี้อาจจะเออเขาอาจจะไม่เหมาะกับเรา มันก็แยกออกจากกันไป หรือเรามาเจออีกคนหนึ่งที่เราได้พัฒนาตัวเองด้วย คือตัวเราอ่ะต้องพัฒนาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์พวกนี้มันเรียนรู้แล้วเราต้องทำหน้าที่ใช้ชีวิตของเราให้มันรู้สึกว่า เราดีขึ้นอ่ะ ไม่ใช่พอแยกจากกันคนนึงแล้วเราแย่ลงเราก็จะไปเจอคนที่ศีลเสมอกัน หรือคนที่แบบอาจจะมีสังคมที่เป็นความวุ่นวายกว่านี้ ถ้าเราสามารถพัฒนาตัวเอง ฝึกจิตใจตัวเอง หรือฝึกความคิด ฝึกวิธีการคิดการเข้าสังคม หรือมีเพื่อนที่มันโตขึ้นอ่ะ พอเราโตขึ้นเรื่อยๆ เราจะเจอคนที่ศีลเสมอกันกับเรา อันนี้ลิเชื่อ หรือเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าการที่เราได้เจอคนที่มันมีขั้วเหมือนกัน มันมีแรงดึงดูด ถ้าเราเป็นคนดี เป็นคนที่ใฝ่ดี เราจะดึงดูดคนที่คิดแบบเนี้ยเหมือนเราเข้ามาเจอเรา